เอาละครับผมก็กราบสวัสดีนะครับผมก็อยู่กับฮันเหมือนเดิมนะครับผม joker hunter นะครับ วันนี้ก็ยังอยู่กับเกม ganessha fortune นะครับผมกับทุน สามพัน บาทนะฮะ กับการซื้อ free spin นะครับผมของเกมค่าย pg Slot เนาะ ก็ ฝากเอาไว้นะครับผมกับเกมหากินเกมลูกรักของเรานะ เหมือนเดิม ตามคอนเซ็ปต์ <laughs> ซื้อไม่คุ้มก็กดเอานะครับผม คอนเซปต์เกมนี้ ผมว่ากดเอาผมว่ามัน คุ้มกว่านะ แตกกว่าเว้ย ใช่ไหมเพื่อนๆก็ เผื่อใครนะผมที่ เข้ามาใหม่นะครับผม กรุณาก็ขอ รบกวนเพื่อนๆนะครับผมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กดไลค์อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับผมเผื่อแจ้งเตือนแล้วมันไม่ขึ้นนะฮะ มาดูกันว่าวันนี้จะได้สักเท่าไหร่นะครับผมก็ไม่รู้ว่าจะตั้งเป้าไว้สักเท่าไหร่ดีนะผมแต่ก็อยากได้เยอะๆอยู่นะเป็นไปได้อยากให้ถึงหมื่นนะ เพราะว่านำทุนมา สามพัน นะรอบนี้เอามาซื้อสปินหนักๆดูนะผมว่ามันจะ ได้หรือเปล่า ก็ไม่ได้เอาทุนมาน้อยๆนะ เออมาดูกันว่าการซื้อ free spin ของเรานี้จะได้สักเท่าไหร่นะครับ ถ้ามันไหลดีก็อยากอยู่นานนะแต่ว่าถ้าได้เยอะก็อยากจะพอเหมือนกันนะครับผม ไม่ได้แนะนำให้ใครมาเล่นไม่ได้เชิญชวนนะครับ ก็ผมทำเพียงแค่รีวิวเกม เกมนี้นะ เกมลูกรักของเรานะครับผมให้เพื่อนๆได้ดูว่า มันยังน่าเล่นอยู่หรือเปล่าการอัพ patch ใหม่นะครับ ไปจันเป็ด สี่พันห้าร้อย ไปเลยดีกว่า ให้รู้ไปเลยนะครับผมว่ามันจะแตกขนาดไหนนะ ไม่ได้นำหนุนนะเพื่อนๆ <laughs> ไม่ได้นำหนุนนะครับผม เฮ้ย มาดูกันว่าแปด free spin ของเรานี้จะได้สัก กี่บาทนะเพราะว่าตอนนั้น bet เท่าไหร่วะ สี่พันห้าร้อย เข้าไปแตกหมื่นแล้วคลิปก่อนนะ ใครที่ เข้ามานะผมอยากดูคลิปแตกหมื่นย้อนดูคลิปหลังๆได้นะผมเพราะว่าเกมนี้คือ ผมทำแตกหมื่นบ่อยมากนะฮะ คือแบบแตกแตกไลท์อยู่ดี แตกหมื่นแตกหมื่นสองคลิปแล้วสามคลิปแล้ววะจ๊ะครับสามคลิปนะเพราะว่า คลิปแรกพันห้าร้อยวิวมั้งครับแล้วก็คลิปนี้ก็ร้อยวิวร้อยวิวยังอีกคลิปนึงยังไม่ถึงร้อยนะเพราะว่าช่องเรามันไม่ดังอ่ะเพื่อนๆ อยากให้เพื่อนๆช่วยดันอย่างเลยครับ ก็ค่อยๆโตไปด้วยกันนะครับผมถ้าถึงห้าร้อยซับก็เดี๋ยวมีแจกรางวัลนะ แจกรางวัลแจกทุนอะไรเงี้ยผมเป็นกิจกรรมขำๆไปนะผมอย่าไปซีเรียส อยู่กับผมนานๆก็มีความสุขแล้วผมสบายใจแล้วนะ โอ้โหเรามีขาดทุนนะ ขาดทุนเก้าสิบบาท <laughs> แต่ก็นำทุนมาที่ สามพัน นะครับ ก็ ลองดูนะผมว่ามันจะได้ไหม ถ้าทุกคนอยากรู้ว่าผม เล่นของอะไรนะผมเดี๋ยวผม แปะไว้ข้างล่างนะแต่ว่าไม่ได้สนับสนุนให้เล่นนะครับผมเพราะว่า ผมไม่ได้เชิญชวนไม่ได้แนะนำให้ทุกคนเล่นการพนันอยู่แล้วนะครับ ผมทำแค่รีวิวเพื่อความบันเทิงนะครับผมเด็กที่มีอายุต่ำกว่าสิบแปดปีก็ อย่าหาทำอย่าหาเล่นเด้อ แอดไม่ได้สนับสนุนนะครับผมโอ้โหรอบนี้ ทรงคือสีบัวแตกแท้เนาะ โอ้โหเหลือสี่ครั้งยังไม่ถึงร้อยเลยฮัลโหลเพื่อนดูดิเหลือสามแล้วว่าวไปชิบหายเลย เรียบร้อยครับเกียร์ โคตรเกียร์เลยฮะ เรียบร้อยครับผม อืม เออหกร้อย โอ้แปดสิบเอ็ดบาท ตายแล้วบ่หอดพันนะ โอ้ไม่ถึงพันนะเพื่อนๆโอ้เรียบร้อยครับ ขาดทุนยับเก้าร้อยเก้าสิบ ซื้อ สี่พันห้าร้อย โอ้โหพอมันไม่แตก จบกันนะ สิ้นหวังเลย โอ้กดเองดีกว่านะผมเผื่อมันฟุกนะ เผื่อฟุกเข้าบ้างนะเพื่อนๆ โอ้ยแนวนี้ก็เป็นเนาะ เฮ้ยเหลืออีกตัวเดียว scatter ฮัลโหลขอร้อง มาหน่อยเถอะมาไหมอุ้ยเรียบร้อยครับตัวบนมาไงครับเนี่ย มาแบบงงงงงงๆเลย มาเบ็ดลอยมึงเถือกูแถวอะ โดนผมแน่นะครับผมโอ้สองพันสองร้อยห้าสิบบาทนะ มาเน้นๆ เออ เอ โอ้เอไม่ลงคงต้องเรียนนะ โอ้สองพันห้าร้อยเหลือตั้งหกครั้งนะผมยังไงเราก็กำไรแน่ๆมันมาแน่ๆผมสัมผัสได้ <laughs> เออเก้าสิบคิวเฮ้ยเจก็ลงก็ดีนะ ก็ดีนะอ่าสามพัน โอเคทุนเรากลับมาแล้วนะครับผม เออ เรียบร้อย โอเคเรากำไรมาแล้วนะ กำไรมาแล้วนะเออธรรมดาที่ไหนอะ ห้าพันแล้วอุ้ยสี่ร้อยแปดสิบเต็มจอ โอ้โหคิวช่องสามไม่มาว่ะ เอ เอ ขออีกดอกขออีกดอก อีกอีก โอ้โหจบแล้วไม่จ่าย เอ้ยทุน โอเค เจ็ดพันก็ถือว่าโอเคนะ เบ็ดละร้อยอ่ะ โอเคครับผมเราได้มา แปดพัน เนาะพอดีกว่า โอเคสำหรับคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ดีกว่าอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะผมเผื่อมีคลิปดีๆเนาะ
You make me feel so.